ตกลงถ้าเกิดได้เงินรางวัลโฟนจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปรักษาตาของตาครับ
มีแหกตาให้พี่ซีดู
ตาข้างนึงของตามันมองไม่เห็นครับอีกข้างนึงมันเห็นลางๆครับ
เห็นบอกว่ามีสองบ้านตอนนี้ที่น้องโฟนไปไปเที่ยวไปเที่ยวมาไอ้สองบ้านที่ว่านี่บ้านใครบ้างลูก
บ้านปู่บ้านย่าแล้วก็บ้านตากับบ้านยายครับ
ก็ปู่ย่าตายาย
บ้านปู่บ้านย่าแล้วก็อีกบ้านหนึ่งบ้านตาบ้านยาย
ครับ
อยู่วันไหนถึงวันไหนบ้างลูกบ้านปู่บ้านย่า
บ้านปู่บ้านย่าจันทร์ถึงศุกร์ครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์
บ้านตาบ้านยายก็อยู่ด้วยกัน2 วัน
อ้าวแล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันหมดเลยทำไมต้องอยู่คนละบ้าน
ก็ตากับยายอยู่ที่เพชรบูรณ์ปู่กับย่าก็อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ
อ๋ออยู่คนละที่กันส่วนใหญ่จะสนิทกับผู้ใหญ่ท่านไหนมากกว่ากันครับ
ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายครับแล้วก็พ่อกับแม่ครับ
เป็นคนรักเครือญาติ ก็สนิทกันหมดไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตาม
เออ อ้าว
ก็พอเห็นปู่มีแผลตามตัวแล้วปู่ก็เจ็บก็เลยต้องการจะช่วยครับแล้วตาครั้งหนึ่งจะรับโทรศัพท์หัวชนเสาบ้านครับ
หัวชนเสาบ้านเหรอลูก
ครับ
ทำไมอ่ะ
เดินมารีบครับ
ตาไม่ค่อยดีไง
ตาไม่ดีมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าโฟนต้องช่วยทำอะไรสักอย่างแล้ว
ครับ
นั่นคือทำอะไรลูก
ก็ไปร้องเพลงได้เงินรางวัลก็เอามาเก็บไว้ครับ
เห็นบอกน้องโฟนหยอดกระปุกเลย
หยอดกระปุกเสร็จพอมันเต็มแล้วก็เอาไปฝากธนาคารครับ
เห็นหนูบอกว่าใครจะใช้ก็เอาไปใช้ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเอามาคืนด้วยเหรอ
ครับ
เอาแต่มันเป็นเงินโฟนนะไม่เสียดายอ่ะลูก
ไม่ค่ะเดี๋ยวหาใหม่ได้ครับ
อียา
น่ารักมาก
โอ้โหเป็นไง
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว 30ยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย